ตัวเล็กหัวโตเฮียอะไรวะน่ะ
พี่ก็ตัวเล็กไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่พี่บูลลี่นะ
ตัวเล็กก็ดอใหญ่เฮีย
อุ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะพี่
มันเอามันเอาแม่เราไป
เฮ้ย ฉันกำลังเอาแม่ของคุณไป
ค้นหาเรือ
นี่ไงมันให้ทำอะไรเก็บหินอ่ะเก็บหิน แล้วยังไงต่อเติมน้ำมัน
ขึ้นเรือ
อุ้ยนี่เรือเราเหรอกูคิดว่าเรือเล็กโอ้โหเรือเราก็ตึงเหมือนกันนี่หว่าน้องๆ
แล้วกูไปเลยตามทิศเข็มทิศ
เยสไอ้เหี้ยเรา
ตามหาแม่เรา
ไอสเกโดอยู่เบเบิล
ตามหาแม่เรา
แม่เราคือใครอ่ะ
มันเอามันแดกแม่เราไป
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นไงมีนะมีนะบอกเลย คือมีเนี่ยยิงได้นะยิงหน้าคนได้นะเนี่ย รู้เปล่า
เอ้ยมีปืนเหรอ
มันเหมือนหน้าไม้อะพี่อ๋อ
เฮ้ยมันให้เราขึ้นเกาะนี้ปะ
เราต้องเออเราต้องขึ้นเกาะป่ะพี่เออเราต้อง
ใช่เหรอ ผิดทาง
เออเหมือนต้องฟาร์มของป่ะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยต้องฟาร์มของ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่เหมือนเราต้องเอาชีวิตรอดอะ แล้วลงไง
กดอะไรออกวะ
กดกระโดดกระโดดหรือเปล่า
กดอะไรออกอะ อ๋อ ทำไงอะอ๋อนี่เหรอ
เนี่ยอุ้ยมีกล่องสมบัติเหรียญเก็บเหรียญไอพี่ระวัง
อ๋อนี่ยิงโจรได้
ของ
เริ่มมืดลงแล้ว
เอ้ามืดตอนมืดมีอะไรอะ
จะรู้ไหมล่ะ กูเพิ่งมาเล่นกับมึงเนี่ย เชื่ออะไรวะ
เชียละ มันอยู่ข้างบนเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยทางขึ้นอยู่ไหนอะ ทางนี้เปล่า
ทะเลอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้
ยิงยิง
เฮ้ยพี่น่ากลัวเฮียตัวเฮียอะไรอะ เฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยเฮียละอ๋อทางขึ้นอยู่นี่
ไอ้โง่ เฮ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วใครร้องอยู่ข้างบน เฮ้ยพี่น่ากลัวน้ำลายกูไหล
น้ำลายกูไหล น้ำลาย น้ำลายกูไหลคือเฮียอะไรอุ้ยมืดจัดเลยน่ากลัวจัดเลย
เฮียมืดจัดเลยเฮ้ยมันเกิดมันเกิด
อุ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วกูยิงออโต้ไง
จัดมัน ตายดิเฮียรอเฮียอะไรน้อง เรียบร้อยครับ
เพราะปืนกูยิงออโต้ไง
ไม่ร้องนะครับบอกไว้ก่อน อย่าอ้องอย่าแอกอย่าแอก
เฮ้ยจอด
หุ้ย
ขวามือ
มันขึ้นมา
อุ้ยสมบัติเต็ม
มันเปิดเลยกันอืม อืม
กูเริ่มยิงใครไม่เข้าแล้ว
อุ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ก็
เฮ้ยถือเกินเฮียอะไรวะเนี่ย
เออยิงไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ย เอาละกูแดกยาแม่งเลย
บ้านปลอดภัยคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยตามหลัง
เป็นแมว
จะตายแล้วจะตายจะตายจะตาย
กูช่วยไงแล้วกูช่วยไง บ้านปลอดภัย
บ้านปลอดภัยคืออะไร ปลอดภัยจริงเปล่า
คืออะไรวะ
เฮ้ยเจอเสือเพลิงเจอเสือเพลิง
เสื้อเพลิงเสื้อเพลิง
เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง
อุ้ย
เฮ้ย พี่เลือดผมเหลือแปดว่ะ
เฮ้ยมึงจะตายแล้วนะ ให้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อยากให้ให้ไงให้ยาไงอ่ะ
ให้ไม่ได้เหรอให้ไม่ได้ปะ กด Q ไม่ใช่กด F ไม่ใช่กด
ดอกไม่ได้อ่ะ
เพลงแม่งโคตรอินเตียเลยอะเฮ้ยยา
อุ้ย มียามียาอยู่มียาอยู่มียาอยู่
ขอดื่มหน่อย
มีป้อมปืน เฮ้ยเอ้า เย็ด
โอ้ยเฮีย
เย็ด
เฮ้ยขอลองเก็บป้อมปืนหน่อย
เอาป้อมปืนไปตั้งเลย
อ๋อเนี่ยเหรอ เฮ้ยเฮียปืนเนี่ย โอ้ ตึงตึงตึง อุ้ยเจอได้ในแมปเลยเหรอเนี่ย ถือว่าสุด ขอตั้งไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ใส่เชื้อเพลิงหน่อย โอเค เฮ้ยเราร้อนว่ะพี่
อ๋อเชื้อเพลิงคือหิน
ใช่เชื้อเพลิงขึ้นหิน
ว้ายมิกกี้
เฮ้ยไม่อยู่ไหน
มิกกี้
ถอยอยู่ เฮ้ย
หนูมาแล้ว
ที่แห่งความตายอุ้ย ดงมันพี่ดงมัน
โอ้สั่นได้ไง ตาย ตายเอาปืนโกงจริงเนี่ย
โกงโกงโกงเฮ้ยข้างหน้า อืม อืมตายเดี๋ยวผมไปฝั่งนู้น จะไหวปะวะ อาจจะไหวนะ
เจอกับดักว่ะ กับดักเอาไว้ใช้
ตายครับผม
เฮ้ยเจอเลือดเจอเลือดมิกมาเลือดนี่นี่
สวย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 เฮ้ยพี่ตรงนู้นคืออะไรวะ
นี่
ถ้าผมลองกระโดดไปขอลองหน่อยนะ มีอะไรอ่ะ
นี่มาเลือดก่อน
ได้ได้กำลังไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นู้นตรงนู้น
เชี่ยแม่ง mark ได้ด้วย เฮ้ย ฮึบไปเลย โอ้โห อุ้ยจะข้ามแล้วเหรออุ้ยเชี่ยจะข้ามแล้วอ่ะเฮีย
เนี่ย มืดแล้วว่ะ
panic อ่ะ
ปลาไหลไส้ไรสัตว์มองไม่เห็นเฮียอะไรเลย
ไอ้เฮียแม่ง เออ
มิกตั้งป้อมปืนดิอุ้ยมิกจัดการมิก
อุ้ย จัดการอยู่ อุ้ยป้อมปืนเราทำงานป้อมปืนเราทำงานได้ดีมาก ป้อมปืนเราเก่ง
อุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลย มิกมองไม่เห็นอะไร
เฮ้ยมันกระโดดมา
มิกสองตัวมิก
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ สวยมันสวยไม่ผมยิงแล้วโอเค
มองไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้เหี้ยโคตรมืดอ่ะ เฮ้ยโหดขึ้นโหดขึ้น
กูไขไง
เฮ้ยพี่เลือดเลือด
ไขกูไขกูไข
เลือดเลือดเลือดพี่ขึ้นเรือมาขึ้นเรือ
เอ้ย กูไม่ไหวกูไม่ไหว
ขึ้นเรือ
กินยา
เดี๋ยวนะป้อมเราพังหมดแล้วเหรอ มาตีป้อมเราเหรอ
ฮะใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย
ชิบหายแล้วก็ว่าอยู่ทำไมเอ้ย
ไอ้กูจะแตกมิกกูจะแตกมิกกูแตก
มีเลือดป่ะมีเอ้ยเฮียไม่ อุ้ย ผมก็จะตาย ชุบกันยังไงอ่ะเอาพี่พี่เกิดยัง ไอ้เฮียชุบเพื่อนไม่ได้จบแล้วเฮียเกมนี้ไม่จบแล้ว
โอ้ย ทำอะไร
จบเก
จบแล้ว
ม